ตอนนี้ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ที่นั่งแล้วค่ะ เรานั่งเลขที่ 64K นะคะ เดี๋ยวให้ชม บรรยากาศนอกหน้าต่าง นะคะ มองย้อนขึ้นไป จะอยู่ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เครื่องขึ้นมาได้สักพักแล้วนะคะ เข้าที่เข้าทางตั้งลำตั้งหลักได้แล้ว ก็ มีการเสิร์ฟอาหารค่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นอาหารเที่ยงแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาหารเซตนี้มีอะไรบ้างนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านนอกนี่ก็คือน้ำดื่ม1ขวดนะคะ น้ำเปล่า มีขนมปัง แล้วก็มีเหมือน แครกเกอร์นะคะ เป็นแครกเกอร์ ด้านนี้มีอะไร เดี๋ยวเราเปิดดูนะคะว่าเขามีอะไรบ้าง อาจจะมีสลัด มีเค้ก มีชีส มีเนย อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ เป็นชุด ใช้รับประทานอาหาร มีกระดาษทิชชู่ มีไม้จิ้มฟัน มีช้อนนะคะ แต่เป็นพลาสติกทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะว่ามีอาหารอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารนะคะ เราเปิดกล่องออกมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นข้าว อะไรเนาะนี่ฝั่งนี้ น่าจะเป็นแกงเขียวหวานไก่หรือเปล่าคะ แกงเขียวหวานไก่ อันนี้ผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ แล้วก็มีข้าวสวยค่ะ ด้านนี้ก็เป็นเหมือนบราวนี่นะคะ เป็นเค้กนะคะ อันนี้ผลไม้หรือว่า เป็นสลัดก็ไม่รู้ดูไม่ออก <laughs> น่าจะเป็นสลัดนะคะ อันนี้ เป็นชิคเก้นสลัดหรือเปล่า และนี่ค่ะ มี red wine ด้วยนะคะ ก็เขาก็มาเสิร์ฟค่ะ มีไวน์แดงไวน์ขาวก็เลือกเอา และขนมปังนี่ค่ะ เดี๋ยวจะได้ทานกันแล้วนะคะ ค่ะ ทานข้าวด้วยกัน วันนี้มาทานในที่สูงค่ะ ทานข้าวในเครื่องบิน <laughs> มาค่ะ มาค่ะ ทานกันค่ะ มาดูสลัดนะคะ อันนี้ ข้างล่างที่มองเห็น เป็น มันฝรั่งต้มนะคะ แล้วก็หั่นลูกเต๋าขนาดใหญ่สักหน่อย หั่นสี่เหลี่ยมอะค่ะ แล้วด้านบนนี้น่าจะเป็นแฮม แล้วก็หั่นชิ้นหนานิดหน่อย นี่ แล้วก็ ราดน้ำสลัดค่ะ ดูเค้กค่ะ ไม่รู้เค้กอะไร เรียกชื่อไม่เป็น บราวนี่ไหมคะ เนี่ย ก็เสิร์ฟมาอย่างนี้1ชิ้นนะคะใส่ถ้วยมาค่ะ ดูสีสัน หน้าตาก็น่าทานนะคะ รอบนี้เขาแจกอาหารค่ำแล้วนะคะเป็นแซนด์วิชค่ะ แซนด์วิชไก่นะคะ แล้วก็น้ำ1ขวดค่ะ คืออาหารมื้อที่2ที่เราอยู่ในเครื่องนะคะ อันนี้เป็นมื้อค่ำค่ะ อาหารอีกมื้อหนึ่งนะคะที่ในเครื่องบิน ไฟล์ ทีจี 922 ค่ะกรุงเทพไปแฟรงค์เฟิร์ตค่ะ ดูนะคะตอนนี้ยังไม่เปิดค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็เป็นเซตมาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไปดูหน้าตาอาหารนะคะ อันนี้เป็นข้าวค่ะ และ เขาบอกปลา ประมาณเหมือนซอสเปรี้ยวหวานประมาณนี้นะคะ มีผัก ค่ะ ด้านนี้ก็ น่าจะเป็นสลัด คล้ายๆกับทูน่านะคะ แต่อันนี้เป็น เค้กนะคะเป็นของหวาน มีเนย และมีขนมปังมา1ก้อนค่ะ น้ำเปล่า1แก้วนะคะ เราก็ขอเพิ่มค่ะ ไวน์แดงค่ะนิดหน่อย และ ชุดช้อนมีดแล้วก็กระดาษ เช็ดปากนี่นะคะ นี่คือ1เซตค่ะอาหารมื้อนี้ มาทานอาหารบนที่สูงค่ะ มองออกไปเราก็อยู่เหนือเมฆนะคะ มาค่ะทานข้าวด้วยกัน